คำเตือน คลิปนี้เต็มไปด้วยคำหยาบคาย เด็กที่อายุไม่เกิน สิบแปด ปีกรุณาอย่าลอกเลียนแบบนะจ๊ะ
แต่ว่าวันที่ด่าอันนั้นไม่ได้นะนี่หว่ามันเสียนี่หว่าลืมไป
ใช่ โชคดี
ด่าเป็นชุดเลยอะ
เออเชี่ยใช่กูตกแล้วฉันเลย มาสิแมว
เอาเลยเราเปิดเลย
ฮะ
มาเลย
หัวกะโหลกเออหัวกะโหลกกันเลยหัวกะโหลกแดงนะเพื่อน
เอาเลยเอาเลยมา
เอ้ยเหี้ยปืนกลไอ้สัส เหี้ยลูกส่งชีวิต
มันจะได้หายไง
อืมเอาได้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 เอามามามา
เปิดมาก็ตึงเลยเฮ้ย้
เฮ อืมโอ้โหลูกซองระยะไกลชีวิตจริงมึงควรตายไปแล้ว
มึงบ้าเปล่า
ชีวิตจริงมึงตายไปแล้วเพื่อน เหี้ย ที่ไหนวะ เอ๊ะเหมือนมีใครยิงกู What น่าจะโดนดิ
อู้
เออ
ในเงินกี่บาท
ดูแป๊บค่าหัวมึงเท่าไหร่วะ มึงมีค่าหัวจริงไหมเนี่ยเจมส์ กูไม่เห็นได้สักบาทเลยยิงมึงตายไปเออ
จริงเหรอ ถ้ามันขึ้นสีแดงอะหรือต้องเป็นคนอื่นฆ่า
มันแค่คือสี มันแค่คือสีแดง
อ้าวไอ้ไอ้แล้วก็เราก็ยิงกันไปแล้ว
มันไม่ได้ปกติ เชี่ย
ตำรวจจะยิงผม
ฆ่าแม่งเลยตำรวจเฮ้ยไอ้หน้าแมวนั่นอะไรอะ เชี่ย
ฆ่ากูหน่อยฆ่ากูหน่อย
ได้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  มานี่มา ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆ เออลงไปนอนซะมึงอ่ะโอ้ยเชี่ยแล้วมาผลักพาเล่าให้กูอีก
เออ
มึงอย่าวางกูไม่ยอม นั่งกบไข่แป๊บ เออเชี่ย พลีชีพแม่งเลย ทำอะไรดีครับวันนี้
นั่นแหละครับ
ทำอะไรดีครับ
เอาไอ้เหี้ยเอาเหี้ยอะไรครับเป็นเหี้ยอะไร
ทำอะไรดีครับ ไอ้ไอ้เจี๊ยไอ้เจี๊ยกว่าแล้วมันตลก
เออ
เอ้ยมันหลบอีกแล้ว
สองดอก เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้เอาควักปืนเหรอ
อ้ายไอ้เหี้ยลูกซอง
สู้ไม่ได้ควักปืนเหรอ
เชี่ยกะว่าจะเอาปืนตีหน้ามึงแล้วเมื่อกี้ แต่เสือกลั่นไกลเมื่อกี้ โอเควันนี้ทำอะไรดี ไปส่งพิซซ่าไหม เอ๊ะมีรถขายปืนอยู่แถวนี้
เฮ้ยอย่าชนอย่าชนฮะรถขายปืน
น่าเห็นไหมที่เป็นรถ
ไปดิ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 
โอเคไปก็ไป แม่งพิซซ่าอยู่ข้างหน้าแล้วแม่งแวะอีก อืม
คนอย่างเราอะต้องแวะเว้ย การเป็นเกมเมอร์ที่แท้จริงเราต้องแวะทุกที่ เอ้ยอย่าเตะผมเออ
ไอ้เชี่ยมันทำประตูพังมึงทำประตูกูพัง
เขาเตะกูอีกแล้ว
เหี้ยแม่ง
ไปดูแบบ
แม่งดูดิประตูกูอะเพื่อน มึงเห็นไหมประตูกูเนี่ย เชี่ย
ไอ้กู free running
เอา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 มีคนหาเรื่องมีคนหาเรื่อง ไหนดูดิ อะไรอะไรหาเรื่องผิดคนแล้วไอ้หนู กลัวถล่มเมืองมาแล้วรอบนึงนะ เรียกว่าถล่มได้ไหมวะอะไร
แม็ก
อะไรอะไรเพื่อน
ไป นี่อะไรอ่ะ
อีเวนต์ทำทำ
ครับ
damage เหรอ
ฮะ
มันมันเป็นอีเวนต์ทำ damage เหรอ
ทำ damage ใส่รถหรือว่าผู้เล่นคนอื่นให้ได้มากที่สุด
อ๋อ
เอาเลยไหมล่ะ
เอาเลยมาละ เฮ้ยไอ้เชี่ย
เหมือนที่มึงทำกับกูไง
แม่ง เหี้ย มาละมา
โอ้ยที่หนึ่งเลย
เชี่ยเอ้ยมามาใหม่ดิ
เจ๋งว่ะ
เชี่ยฟรีแลนนิ่งอยู่ไหนนะมึง
เฮ้ย
อื
เอ้ย
มห้าพันจัดไปหนู <laughs> ฟาร์มเงิน อุ้ยไอ้นู้นแปดหมื่น
เฮีย
what the fuck
ฮะ
ไม่เห็นไหม
เก้าหมื่น
โอ้โหมันทำอะไรวะนั่น What the
อะไร
ยิงโดนไปเมื่อกี้กู โอ้ยติดเหล็กไอ้สัตว์ โคตรโคตรเชี่ยกูยิงไปแล้วแม่งติดเหล็กไอ้เหี้ย
นี่ไง ไอ้มันทำยังไงวะ โอ้กูรู้ละ
มันทำอะไร
ยิงระเบิดใส่รถยิงรถใส่ระเบิดยิงระเบิดใส่รถเออ มันทำ damage ใส่รถไงด้วยไงไม่จำเป็นต้องทำใส่คนอะไรวะแล้วก็มายิงกันเองเว้ยเนี่ย
โอ้ อ๋อ เชี่ย แล้วโคตร
ลูกนี้กูไประเบิดตรงนั้นต่อดีกว่าได้เป็นล้านเลยนะน่า
แล้วโคตรเชี่ยเลยคือกูยิงไปแล้วแล้วแม่งสึกติดเหล็กอ่ะ อืมโอ้โหสามหมื่น what the fuck อืม โคตรโอ้โหเจ๋งดิ อือหือ
ว้าว
อือโอ้โห
ว้าว sticky bomb
เชี่ยเชี่ย
motherfucker
อืมเอาไปกิน อืม เชี่ยฟาร์มเงินกันมันอ่ะ
เฮ้ยลุงนี้ระเบิดรถดีกว่ากูไม่ได้ไอ้แม่งได้เป็นล้านเลยเหรอเจ๋งว่ะ
เออ ใช่ เชี่ย
กูได้แค่ สี่แสนเองแบบ
อืม
โอ้ได้หมื่นเดียวพ่อมึงอ่ะ
เอ้า
มึงให้กูระเบิดทำเหี้ยอะไร
เออ โอ้โหอะไรวะกูก็นึกว่าจะได้แบบหลักล้านอะไรแบบนี้โอ้โหแม่งได้เท่านี้ คุ้มไหมเนี่ยไปทำพิซซ่าแม่งยังได้เงินเยอะกว่านี้อีก
เออ
เอ๊บ้านอยู่ไหนจ้า เอ๊ะอ๋อนี่
เจอกระโหลกแดงแล้ววะ
ฮะเจอกระโหลกแดงโอเคกูเห็นละ
เออ
ไว้ก่อนไว้ก่อน พิซซ่ามาส่งครับ ผมเป็นเด็กส่งพิซซ่าผมทำงานนี้มากว่าสิบปีแล้ว
เหรอกูเพิ่งเห็นมึงออกมาจากคุกแล้วมาสร้างตัวมึงเนี่ย
<laughs> เจ๊
ครับผมไม่
What the fuck
ฮะ
อะไรวะ เออไม่กูได้ยินเสียงมึงทำเสียงแหวน เอ๊ะอ๋อนี่บ้านหลังนี้
ไอโดดิบดิบดิบ ดิบดิบดิบเจโดดิบดิบ
อืม
เรียนรถไฟฟ้าดิบอ่ะ
เย่ โอ้โห
พี่ชายอยากขับตามผมมานะครับ ผมมาอย่างผมมาทำงานน่ะ ไม่ขับตามกูมา
โดนแน่มึง
มันขับตามกูมา
โทษที
โดนแน่กู แล้วอยู่ไหนวะ
เฮ้ยมาอยู่โน่นกูเห็นละ เฮีย
ถ้ามันระเบิดรถกูนี่คือกูหมดเลยนะ
ไม่เหลืออะไร
กูคือ quest quest แม่งเสร็จเลยอะ
เลย
quest quest มันจบเลยนะถ้าระเบิดรถอะ
Kill everyone มึงเห็นไหมเมื่อกี้
ฮะ
มึงเห็นไหมมันเขียนว่า kill everyone น่ะ
เอาดี
นี่มันกดตัวทีดูไอ้
อย่าไอ้เหี้ย ทำอย่างนี้
เชี่ย น่ากลัวสัตว์พวกกูกำลังส่งพิซซ่านะเว้ย
<laughs>
ยังไงก็ได้ให้กูส่ง
มันบอกกูโคตรแหลกเลยฆ่าไม่ให้หมดเลยเดี๋ยวก่อนมันบอก มึงแหลกก็เกี่ยวกับมึงสิกูผิดอะไร
เชี่ย
มึงส่งพิซซ่าเฉยๆอะเพื่อน
เชี่ย
ยังส่งไม่เสร็จอีกเหรอ
แล้วเนี่ยสุดท้ายแล้ว โอ้เกียใครยิงกันนะ รีบส่งรีบส่งรีบส่งไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูตาย โอเคโอ้โหแม่งหลังอยู่นี่ โอ้ นี่ครับ ไปเจมไปเก็บไปหัวสีชมพูกันเถอะ เฮ้ยมีคนที่จะชนกูเหรอ ระวังเสียใจกับสิ่งที่มึงเลือกนะไอ้หนู
เอสเยสเยสเอียกกูชนกับเอพีซี
อืมโคตรเท่ อืมกูว่าแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวกูแค่เลือกปืนไม่ทันไอ้หนู เฮียได้ได้ ชีดดูด
อะไรวะ
อะไร คิดปากขอใส่กูมึงอะ สิบปีน้อง What Hacker อ๋อเมื่อกี้ตกใจนะว่าแฮกไม่ใช่ไม่หีเลยขี่เฮลิคอปเตอร์
ไอ้นั่นไง
ไอ้นั่นใช่ไหม
ไอ้ที่มันบอก เออไอ้นั่นอะที่มันแหลกอะไอ้เมื่อกี้ที่ฆ่ามึงอะ เอาเหี้ย เอาวัด
อืม แม่งอยู่ดีไม่ชอบนะเรา โอ้ยเชี่ยไอเฮลิคอปเตอร์ไอ กูอยากเมียบีจี ได้เปิดอะไร
ให้กูกำลังซื้อปืนอยู่ไม่ซื้อกระสุนปืนเหี้ยซื้อกระสุน
ไอเอเลี่ยนไอเอเลี่ยน เอเลี่ยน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 กูขอสอยยานมึงหน่อยเถอะ
เดี๋ยวนะปืนที่กูมีเรื่องเหรอ
อืม โอ้พ่อมึงไม่ใช่คนธรรมดานั่นน่ะแม่งมีมีปืนเลเซอร์ด้วยเชี่ย เชี่ยมีปืนเลเซอร์
ตายตายตาย
โอ้ยเชี่ยรถหิน
เฮ้ยแม็กแม็กลาก่อนเพื่อน
เออเวไปแล้ว
เอาไปรถก่อน
What แม่นชิป อยู่หน้ากู โดนรถช่วยอยู่
ยิงมาดิ
ไม่ตายเมื่อกี้โอเค
นี่ไงกูจัดการให้
ซ้ำเลยเมื่อกี้แม่งไม่ตายโคตรเชี่ยเลยยิงโดนตูดแต่ไม่ตายเมื่อกี้ดู โอ้ยเชี่ยรถแม่งเอ้ยชีวิตกู
แม็กแสดงผลงานดิ
แสดงแล้วน่ะ
สวย
<laughs>
หนึ่งตัวมาละ
ขอเก็บคิวตัวเองแป๊บเชี่ยตำรวจไล่กูอยู่
เอาดิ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 กูมาปั่นป่วนเนี่ย กูมาปั่นป่วนเอาดิ
เชี่ย
เดี๋ยวปั่นป่วนปั่นป่วนจะได้
อยู่ไหนมันอยู่ไหนมันน่าจะไปเกิดไกล
เออกูรู้มันจะไปเกิดไหนตามมาเลย
นานนั่น
ปั่นป่วนเนี่ยมึงอยู่ที่โลกแล้วมึงทำอะไรได้ทีเนี้ยกูรู้
เชียนี่ไงข้าวเป้งไปเยอะ
เอาปาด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  ปั่นป่วนปั่นป่วนไอ้แม่งออกเลยแม่งออกเลย
เอามันออกแล้ว
เออ
เออ
ไอ้มันไม่ออกไอ้เหี้ยมันไม่ออก
มันยังไม่ออกแม่เพราะว่าอยู่กูเล็งใครอยู่
ไอ้มันออกอ๋ออ๋ออ๋อ
มันจะได้ออกแล้ว
ใช่ใช่ออกแล้วมันหายไปต่อหน้ากูเลย
โอเค อ่าแค่นั้น <laughs> โอเค